ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นรถคันนี้นั่นเองนะผมที่มีชื่อว่า Sky Devouring นะครับผมนะ ก็เรามาดูรูปทรงรถกันก่อนเลยนะครับผม รูปทรงรถก็คล้ายๆกับรถอวกาศนะครับผมนะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ meta เก่าแล้วนะครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ Sky Devouring นะครับผม ก่อนอื่นเราก็มาดูค่ากราฟกันก่อนนะครับผม ค่ากราฟก็ ถือว่าสมดุลนะเพื่อนๆคือไม่ได้เอียงไปทางไหนซะมากเลยนะครับผม คือโดยรวมค่ากราฟโอเคนะครับผม ส่วนคุณสมบัติพิเศษนะครับผม เมื่อเข้าสู่ทางเร่งความเร็วนะผม 5 ครั้งแรกนะ ในแต่ละเกมนะผม จะได้รับ N-Tank 50% ทันที ทุกครั้ง N-Tank เต็มถังความเร็วสูงสุดไนโตรบวก 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วสูงสุดบนทางเร่งความเร็วบวก 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถซ้อนทับกันได้ 4 ครั้ง ต้องบอกว่าเป็นรถ ที่เกี่ยวกับด่านทางเร่งความเร็ว แล้วก็เป็นรถที่ skill ต้นเกมด้วยนะครับผม ส่วนการอัพนะผมก็อัพมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝังชิปเรียบร้อยนะผมตัวเครื่องผมก็เล่นมาสายขวานะผม แรงส่งก็เล่นมาสายซ้ายนะผม เชื้อเพลิงไม่มีสายนะเทอร์โบเล่นมาสายซ้ายนะครับผมแล้วก็ N-Tank เล่นมาสายซ้ายนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาทดลองความเร็วของรถคันนี้นะผมว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม โอเคก็ น่าจะ 310 ไหมอันนี้ผมเดานะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับผม เดี๋ยวลองวิ่งธรรมดาดูก่อนนะครับผม โอเควิ่งธรรมดานะครับผม 202 นะก็ถือว่า พอใช้ได้นะสำหรับวิ่งธรรมดานะครับผมCW นะผม 288.2 นะครับผม WCW นะผม 292.7 นะผมCWW นะผม 312 นะก็ถือว่าแรงนะเพื่อน WCWW 320.4 เลยเหรอ โอ้โหแรงเกินนะผม อันนี้ 315 ประมาณ 315 นะผม 312 ถึง 315 เนี่ย ประมาณ 312 ถึง 315 ก็ถือว่าแรงนะสำหรับ CWW นะครับผม เนี่ย 315 นะผม โอเคประมาณนี้ก็แล้วนะผมเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะ ไปชมกันเลยครับ มาครับผม รถอัพเต็มทั้งทีก็เอามาเล่นในแรงสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม โอ้ Polar Illusion ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม มาครับผมไหนๆก็รถอัพเต็มแล้วเอามาเล่นในแรงดูนะครับผม ด่านนี้ถือว่าเหมาะไหมก็ โดยรวมก็ถือว่า คันนี้น่าจะเหมาะอยู่นะสำหรับด่านนี้เพราะว่า มันก็มีตรงที่มันเป็นแพดอยู่นะแพดทางเร่งความเร็วอะ ก็จะทำให้เราได้ในตัวเร็วนะในช่วงต้นเกมนะ มา เปิดตัวมา โดนเปลี่ยนลาย โอเคตามได้อยู่22ช้านะ ช้าเลยแหละนะครับผม เฮ้ยแต่ว่าโอเคอยู่นะเพื่อนๆรถคันนี้แต่ว่าก็การเก็บแท้งก็ถือว่า ขึ้นยากนิดนึงแต่ว่าพอได้อยู่นะครับผม คือโดยรวมต้องบอกว่าคันนี้ คือมันก็เป็นรถประจำด่านสำหรับ All the way to เฉียนนะครับผมนะก็ ต้องบอกว่าถ้าไปเล่นในด่าน All the way to เฉียนนะก็คือเหมาะมากๆเลยนะครับผม คือได้แท้งเร็วด้วยนะครับผม แล้วก็พวกด่านโคโลนอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้อยู่นะผม แล้วก็ด่านทอยฟิลโอก็ถือว่าได้อยู่นะสำหรับ รถคันนี้ก็ถือว่าณตอนนี้ก็ยังถือว่า ยังใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับ รถคันนี้นะ Sky Devouring นะครับผม มาด่านอะไรครับผม โอ้เมืองทอยได้อยู่ มาครับผมในด่านเมืองทอยนะ ก็ด่านนี้ถือว่าเหมาะไหมนะครับผมก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมด่านนี้แต่ว่า ช่วงต้นเกมก็ ไม่ดูสิไม่ค่อยมีทางแผดสักเท่าไหร่นะผม ก็ไปมีช่วงกลางๆเกมเลยแหละนะผม ช่วงจะเลี้ยงบูธนะผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีอยู่แต่ว่าทางแผดมันไม่ค่อยเยอะ แต่โดยรวมก็ถือว่าด่านนี้ก็ถือว่าเอามาเล่นได้นะสำหรับ Sky Devouring นะครับผม ไปเปิดตัวมา อุ้ย โอ้โห เครื่องร้อน โอ้ แอดวานไม่ติด ตามไม่ไกลนะ แต่ว่า โอ้โห ทีมผมนี่ก็ไม่ไหวละ ต้นเกมไปพลาดหนักหน่อยนะ โอ้ <laughs> แพ้แล้วนะผม ต้นเกมพลาดหนักเกินนะผม คือมันกดเลี้ยวซ้ายไม่ติดนะ เพราะว่าเครื่องมันร้อนนะผม ผมเลยค้าง <laughs> ก็เรียบร้อยครับตก ตรงกระโดดไปนะผมไปอ้อมมาเสียเวลาเลย มาด่านอะไรครับผม โอ้โห ด่านนี้ Flower in the Summer Sea ด่านนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะผม แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะกับรถคันนี้ นะมาครับผม Flower in the Summer Sea นะครับผม โอเค ส่วนคันนี้ถามว่าเอามาลงแรงไหวไหมก็ยังถือว่าไหวนะแต่ว่าต้องด่านที่มีทางแผดเยอะๆ ต้นเกมหน่อยอย่างเช่นด่านนี้ก็ถือว่า ก็เหมาะไหมแล้วก็เหมาะอยู่นะแต่ว่าถ้าเทียบกับคันอื่นแล้วก็คันอื่นจะได้เปรียบกว่านะครับอย่างเช่นเทียบกับ Skywalker อย่างเงี้ยยังไงก็ Skywalker ก็ได้เปรียบกว่า เพราะว่ารถมันไม่เหมาะกับด่านนั่นเองนะครับผม โอ๊ยโอ้โฮ Advance ไม่ติด โอ้อื้อฮือจะเบียดทำไมนะครับ
Water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
โอ้โฮ กว่าจะเข้าเส้นชัยได้นะผมโอ้โฮเบียดกันหนักเกินนะครับผม อะมาครับผมเพื่อนๆเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะผมในด่าน North Sea นะ ก็ผมสรุปให้เลยสำหรับรถคันนี้นะ ก็ต้องบอกว่าเท่าที่เล่นดู ก็อย่างว่าแหล้วผมก็คือรถมันเฉพาะด่านจริงๆนะครับผม ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เหมาะกับด่านรอบเดียวเลยแหละครับผมอย่างเช่นพวกโคโลนอะไรเงี้ยหรือแบบ ในด่านอะไรนะ ออเดอร์เวเชียนนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผม คือถ้าด่าน2รอบอย่างเช่น North Sea เงี้ยก็ไม่ค่อยเหมาะแล้วนะเพราะว่า กว่ามันจะได้ใน End Tank อะก็คือมันก็ช้ากว่าเพื่อนๆเขาอยู่ดีนะผมกับรถเทียบกับรถคันอื่นอะนะ อืมเบียดทำไมล่ะครับ อันแน่ เล่นเบียดเหรอ โอ้ ติด CW แล้วไปวิ่งไป WCW มา โอ้โห จบแล้ว โอ้ นี่ขนาดพลาดเยอะนะเนี่ย 56 นะโอ้ย รถคันนี้ถ้าวิ่งในด่าน North Sea ถือว่าเวลาโอเคอยู่นะผม แต่ว่าถ้าเทียบกับคันอื่นแล้วก็นั่นแหละนะผมคันอื่นก็จะดีกว่านะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะ Sky Devouring นะผม สำหรับผมก็ถือว่าคันนี้ผมให้สัก 9 เต็ม 10 ก็แล้วกันนะผม เฉพาะในด่านที่ทางเร่งต้นเกมนะ อย่างเช่นพวก All the way to เฉียนแล้วก็ โคโลนอะไรเงี้ยนะผม คือโดยรวมผมชอบเลยนะรถคันนี้นะผม แล้วก็โดยรวมเรื่องมันเป็นรถ meta ด้วยแหละนะผม ก็สามารถเอาไปฝึกได้นะผมในด่านพวก โคโลนหรือ All the way to เฉียนอะไรเงี้ยนะผมแล้วก็ฝึกกัน เข้าโค้งหรือแบบเก็บลายได้นะผมเพราะว่ามันเป็นรถเฉพาะด่านอยู่แล้วนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม